สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แดกไม่รู้เวลามิลลิโดนด่าแรง หลังกินข้าวเหนียวมะม่วงแฟนคลับไม่ทนฟาดแทน เรียกว่านาทีนี้ไม่มีใครไม่พูดถึงแรปเปอร์สาวมากความสามารถอย่างมิลลิดานุภาคณาธีรกุล นักร้องสาวไทยที่เป็นศิลปินเดี่ยวคนแรกของประเทศไทย ที่ได้ขึ้นโชว์ในงานเทศกาลดนตรีระดับโลกโคเชล่า 2022 บนเวทีเดียวกับศิลปินที่มีชื่อเสียงระดับโลกมากมายที่รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา ซึ่งครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกของเธอแต่ก็ไม่ทำให้แฟนคลับผิดหวัง เพราะมิลลิระเบิดความมันสุดเหวี่ยง จนเวทีลุกเป็นไฟเลยทีเดียว แถมโชว์ของเธอยังสร้างเสียงฮือฮาอย่างมาก เพราะสาวมิลลิร้องแรปถึงเมืองไทย ทั้งเสาไฟกินรีต้นละแสนนะซีรถไฟไทยสมัยร.5 อายุ 120 ปี และกูไม่ได้ขี่ช้าง แต่ที่ว้าวมากกว่านั้นมิลลิชวนคนต่างชาติมากินข้าวเหนียวมะม่วง แถมโชว์กินข้าวเหนียวมะม่วงให้ดูบนเวทีท่ามกลางสายตาของชาวต่างชาติเป็นจำนวนมาก แต่ไม่วายกลับโดนดราม่าจนได้ เมื่อชาวเน็ตคนหนึ่งด่าเธอว่า แดกไม่รู้เวลาไม่มีมารยาทข้าวเหนียวมะม่วงสร้างชื่อมานานจะเสียชื่อก็ตอนนี้แหละ เรียกว่างานนี้ไม่ต้องถึงมือของสาวมิลลิเสียเวลาฟาดกลับ เพราะบรรดาแฟนคลับที่เห็นคอมเมนต์ด่าแรงของชาวเน็ตดังกล่าวไม่ขอทน ออกโรงตอบกลับฟาดแทนสาวมิลลิแบบรัวๆท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ